ดวงปักหลังของชาวราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานอาจจะมีเข้ามาหลายอย่างหรือมีหน้าที่รับผิดชอบหลายด้าน จะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆ และประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก จะมีการร่วมไม้ร่วมมือเกี่ยวกับทีมงาน หรือคุณจะได้รับคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ทำให้งานของคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการปกครองบริวารให้มาก เพราะบริวารอาจจะยังไม่น่าไว้วางใจที่จะทำงานได้อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ หากคุณได้ควบคุมการทำงานของบริวารที่ดีแล้ว เชื่อได้ว่าการงานของคุณก็จะสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นในช่วงปักนี้อย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงินการเงินของคุณในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีปัญหาหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพอสมควร อาจจะเป็นการเงินที่ใช้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ หรือการลงหลักปักฐานหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการสร้างอนาคตของคุณ คุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้รายจ่ายของคุณอาจจะมีเข้ามาหลายทาง ทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายเยอะ ก็อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของคุณให้มากให้ดี ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณก็อาจเป็นไปได้ ทางด้านความรักสำหรับคนที่ยังโสด คุณอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือค่อยๆดูกับคนที่เข้ามา เพราะคุณยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามามากเท่าไหร่นะ คุณอาจจะยังมองเขาว่าเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นคู่รัก อาจจะค่อยๆศึกษาหรือทำความเข้าใจให้มากขึ้น หรือคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน หรือในเรื่องอื่นมากกว่าในเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะมีการคิดวางแผนในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว มีการปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับอนาคตของคุณและคู่ของคุณมากพอสมควร ซึ่งจะเป็นผลดีระหว่างคุณกับครอบครัวของคุณในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ก็อยากให้คุณอย่าใจร้อน เพราะหากใจร้อนก็อาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในการวางแผนอนาคต หากคุณค่อยๆคิดค่อยๆดำเนินการ เชื่อได้ว่าความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็จะเกิดขึ้นได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้คุณได้ปรึกษาหารือพูดคุยกันวางแผนอย่างรอบคอบ คุณก็จะมีความรักความมั่นคงให้กับคุณและคู่ของคุณได้อย่างแน่นอน